นะ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมืดๆหน่อย สวัสดีครับ นี่ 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 มืด มาเด้อกินข้าว ไข่จะหนัก จะเต็ม มันจะมืดหน่อย นะ อร่อยไหม
เออ พริกเผ็ดไปหน่อยเนาะ
ไม่เผ็ด วันนี้กินพริกไม่เผ็ดเลย แปลกว่ะ แต่ก่อนเนี่ยเผ็ดนะ
เหรอ
เออ
กินพริกหวานด้วย
ไม่เผ็ด
เค็มทวนไหม อีกไหม
ของดองไม่ค่อยถนัด
อ้าว แล้วอันนี้ดองกินได้
ก็เป็นนารีลำพึงอะ
อ้าว ไม่ใช่นารีมีเปียมเหรอ
<laughs> นารี เออ นารีในเปี่ยมเลย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อน พริกไม่เผ็ดเหรอ
โอ้ เผ็ดจน นั่น
ไม่เผ็ดจริง พริก
มันเผ็ดยังไง เผ็ดอยู่น่ะ
ถั่วอะไรไม่รู้ แถวเหนือเขาเรียกถั่วอะไรไม่รู้
กลิ่นมันไอเนี่ย
หึ
แมงแคงอ่ะกรันเตียนอ่ะ
อะไรนะ
กลิ่นมันกรันเตียนอ่ะ แมงแค
เออ
ไอแมงเหม็นๆดำๆน่ะ
หืมอร่อยจ้ะแม่เอา อือหือ อือหือ
อืม
ขยับอ่ะ อืม อืม มะเขือ มะเขือยาวแหละแต่มันเป็นมะเขือหน่อยมะเขือแค่ เขาเรียกอะไร <laughs> ถูกใจ เอาละ เออ เอา ถูกใจ อืมปลาซิว ใช่ไหม
ไปจริงจัง
อืมมันเหมือนมะเขือเมื่อกี้เลย พักอะไรพักไอ้ กวางตุ้งบอกพักอะไรวะ
โอเค
ผักจันเจ้า
ยังเห็นตกเมื่อกี้น่ะ
อืม
หก
น้ำ
พริกหก
นะ
พริก ใช่ไหม
น้ำ
มันพริกเลย
น้ำผักของเต้เนียงแหละ
ของเฮา
ของเงาเนี่ย อืม หก
เจ็ดไหม
แปด
ใช่วันนี้วันที่8
เก้า อืมอร่อย <coughs> มาเด้อ พูดไม่ได้หรอกเวลาเขากิน เวลากินข้าวไปด้วยพูดไปด้วยได้ผัวเฒ่าเอ้ยได้เมียแก่
ไม่ใช่จะเอาอยู่นี่
ฮะ
ไม่ใช่จะเอาอยู่นี่
อะไรวะ หึ นมหก เดี๋ยวกล้องไม่เห็น <laughs> กล้องไม่เห็น เอา
อืม
โอ้ยข้าวหกเอา เอาไหม
แล้วทำอะไรงั้น
โอ้ ดูแต่ดูนม
อืม อืม
อืมมาทำอย่างนั้น
กระดาษเช็ดชู่ดีก็ให้กระดาษเช็ดชู่อยู่นะ อืมผ้าเปียก โอ้หนอ
โอ้ตกใจเห็นนม
ตกใจ
เอาไหมเอาไหม
มันไม้อ่อนเลยบอก
โอ้
อืม
3 วันแล้วเนาะ เฮ้ย
ข้าวยังติดตรงน่องเลยนะ
เสร็จกูแท้
น่องนะ ใต้น่องนะ ออกยังลนแล้ว
เสร็จกูแน่นมแล้ว ใจ ลมกินเข่าเลยปะ ให้ ไปได้ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งพอ เนาะ ฮะ สองดอก อืม
ดอกเดียวมันจะรอดป่ะเฮ้ย
อืม ใช่ไหม ดอกเดียวกับดอกเดียววะ
สองตัว
อืม สองต่อไปบางปีนแล้ว
ไปทำควยอะไรบางปีน
ไม่เผ็ดหรอก ผักนี่ไม่ลวกด้วยไม่มีใครกินด้วย
ไหน
นี่ผัก
ผักนะ นี่ก็กินอยู่ เนี่ยตัวเองเอาขิงมาตัวเองไม่กินอ่ะ
เออ
นี่โอ้ยิ่งจะเผ็ด
อืม
เขาเรียกอะไร
ลืมเลย
เขาเรียกยังไง
ใช่กินแล้วมีแรงอันนี้นี่ โอ้โหอิ่มข้าวก่อน
ยังไม่อิ่ม
จบ ไม่ได้ทักกระดอก
ใครบอก
เนี่ย นี่สองดอกก็เพาะขิงนี่แหละ อืม อืม นี่ อืม กินข้าวจะหมดแล้ว นึกถึงได้ แล้วว่าขาดอะไรไปอย่าง
ก็ตัวเองเอาล้างไว้ข้างล่าง
อืมดูเมืองของดี ของดีพี่น้องอย่าลืม
อ๋อจับ
เนี่ยก็ได้ ไม่สองกับสามเอา
นอนกลนนะ
ก็ จะหลับดีมากเลย อย่าลืมสรรพคุณนะ จะหลับดีมาก การันตีแล้ว แล้วก็นอนกลนด้วย ใช่ไหม นี่ นี่ หลับสบายนี่เราต้องกินนี่
สรุปไม่ได้เรื่องดอก
สรุปอ๋อ ได้ดอกหนึ่งดอกหนึ่งอ่ะ เพชร อืม อืม ไข่ ดอกหนึ่งก็
เอาลุงกี่ฟอง
เกือบแพงอ่ะ
ไม่ พี่กินไก่กี่ฟองแล้ว
เกือบแพง สู้ขิงไม่ได้โอ้ร้อน ไม่ได้นอนหรอกวันนี้ แสบท้อง
หนูพาไปหาหมอ
ร้อน
โอ้กินหมดเกือบอันเลย
อืม
เผ็ดนะ
อืมเผ็ดร้อน มักย่องหลาย ขิง ไม่ได้นอนเลยวันเนี้ย ไม่ได้นอนไม่ได้รับไม่ได้นอนกันหรอก โดนแน่ๆ
โดนตีน
เผ็ด โอ้ย โอ้โห พริกไม่เผ็ดมาเจอขิงเผ็ด โอ้ยจะมาหาทำเลย เผ็ดโคตรเผ็ดเลยขิงอ่ะ
หาทำอะไรทำไปแล้วเนี่ย
<laughs> ว่าจะได้3 ดอก <laughs> เขาว่ากินขิงเยอะๆแต่ถ้าคุณเซ็ต หัวมันเหมือนกันที่ไหนได้ไข่ชายดำ บายครับอ่ะบายบายครับอ่ะบายบายก่อน <laughs>
<laughs> ไม่มีอารมณ์บ๊ายบายแล้ว
กินขิงเยอะไม่ดีครับ
กินขิงเยอะไม่ดี
เงียบๆนะ
อะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
บอก
ไปเถอะเขาเบื่อแล้ว
<laughs> กินขิงเยอะ นะ <laughs>
ไม่กิน ไม่กินเลย